ชีวิตนี้ ผมมันเป็นคนนิสัยอย่างหนึ่งเว้ย คือแบบ แม่งค้างๆคาๆนะครับ มันต้องได้สักทางหนึ่งแล้ววะ เมื่อสักครู่สองรอบไปไลฟ์ผ่าน stream หลุดใช่ป่ะ เดี๋ยวลองดูสิ ลองดูสิ ผมไลฟ์ผ่านโทรศัพท์นี่แหละนะครับ รอบเนี้ยมันจะยังไงนะครับ เด้งไหมอะไรไหม มาคุยกันครับนะอ่ะ มีมาหรือยัง โอเค มีเข้ามาละนะครับ คุณจะได้เข้าใจว่าช่องนี้เป็นแบบนี้ <laughs> เจ้าของช่องคนทำช่องเป็นอย่างนี้ มันต้องเอาให้ได้สิวะพวกเรา ผมมันต้องพูดให้จบให้ได้ อุตส่าห์เตรียมมานะครับ มาเดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เดี๋ยวหลุด เออ นะครับ บางทีเราก็ยอมแพ้อะไรง่ายๆไม่ได้ใช่ไหม แปดท่านมาแล้วนะครับ อืม อ่ะ โอเค ไม่ยอมคุณอาม ยอมไม่ได้ ผมเป็นแบบนี้แหละนะครับ เนี่ย ไลฟ์โทรศัพท์ทุกท่าน ดูสิ ดูสิ จะดูสิ จะตัดอีกไหมนะครับ ฝากกดไลค์ให้หน่อยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดอะไรก็ได้สนับสนุนกันหน่อยนะครับ สวัสดีอีกรอบครับ ผมมาอีกรอบครับ นะครับ ให้มันรู้ไปนะ มันจะตัดเราได้ขนาดไหน อ๋อ ของพี่เม้งก็เด้ง เออ หลายหลายที่เป็นแล้วแหละนะครับ เออ นะครับ ฉะนั้นเวลาผมน้อยอะทุกท่าน ผมสรุปแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมีบางท่านที่มาชมย้อนหลัง แล้วก็งงว่าทำไมมึงแบบ เออ มึงเริ่มมาจากไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย หรือทำไมมึงพูดสั้นจังวะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ต้อง ต้องมีคนย้อนหลัง ยศ อ่า สายย้อนหลังที่เขาไม่รู้เรื่องนะครับ ฉะนั้น อ่ะ ผมสรุปที่ผมพูดเมื่อกี้แล้วกัน ประมาณแบบ สามสิบเจ็ด นาทีก็คือ ได้ผลมันก็ดี อย่างน้อยเนี่ย มันก็เห็นพัฒนาการว่าจากที่เราแพ้นิวคาสเซิลแบบเย่าเยือนบ้าง ส่วนมากจะแพ้บ้าง มันก็เริ่มชนะได้นะครับ เป็นผลการแข่งขันที่ดีขึ้น แต่ว่าทรงเนี่ย หลังสามมันยังไม่เสถียรนะครับ ปรับเป็นหลังสี่ แล้วมันเสถียรกว่า มันดีกว่านะครับ ก็อยากให้ตั้งต้นเป็นหลังสี่ ซึ่งเป็นระบบที่ทีมเล่นที่ดีที่สุดไว้ก่อนนะครับ แต่ว่าหลังสามอ่ะ อย่าเพิ่งไปทิ้ง หลังสามอย่าเพิ่งไปทิ้ง ก็พยายามใช้หลังสามไว้นะครับ ก็พยายามตั้ง อ้อ เอ่อ พยายามใช้หลังสี่ไว้ แต่ว่าหลังสามอ่ะ ให้ปรับเป็นระบบตอนจะแก้หมาก หรือว่าทำให้คู่ต่อสู้สับสน ก็ปรับไปใช้หลังสามได้ นะครับ อันนี้คือสิ่งที่แบบ ผม บอกไปในช่วงต้นไลฟ์เมื่อกี้ เผื่อสายย้อนหลังเขาเข้ามาชมแล้วก็งงมึงอะไรวะอะไรเงี้ยอยู่ดีมาขึ้น มึงพูดอะไรของมึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่า โดนแบบนี้โดนด่าเยอะครับ เอาจริง <laughs> บางท่านมาไม่รู้เรื่องก็ด่า นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าไงพูดไม่ถูกใจก็ด่า ไม่พูดก็ด่า ผมก็โดนเยอะอยู่ ก็ต้องพูดให้มันครอบคลุมนะครับ ก็ ดีใจที่เก็บผลได้ ผมไม่ติดในเรื่องของการ เปลี่ยนตัว นะครับ เพราะเข้าใจในข้อจำกัด นะครับ เข้าใจในข้อจำกัด แต่ว่าที่อยากให้ต่อยอดคือ อยากให้อโมริมรู้ว่าอย่างน้อยอ่ะหลังสามอ่ะ นะครับ เด็กๆเล่น เข้าใจ น้อยกว่า หลังสี่ นะครับ อยากให้อโมริมแบบค่อยๆดูตรงนี้ไป ค่อยๆจูนตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือสิ่งที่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 ฝากไว้ในช่วงต้นคลิป นะ แล้วก็ อืม อีกหนึ่งประเด็นที่ เมื่อกี้คุยค้างไว้ เพราะว่ามีท่านหนึ่งเขาฝากให้มาจัดเป็นแบบ กลาง เอ่อ เป็น สี่สอง ได้ไหม หรือว่าถ้าเป็น สี่สองสามหนึ่ง ใช้บรูโน่ตรงไหน ก็เลยบอกว่าโอเค งั้นจับบรูโน่ยังไงก็ต้องยืนเป็นกลางรุก อย่าจับไปยืนต่ำเหมือนตีเลมันส์ เออ นี่คือสิ่งที่ฝากไว้ ผมขออนุญาตแก้ปกนิดนึงนะ แหม บางทีคนเรามันก็ต้องพยายามเว้ย <laughs> พยายามเอาจนได้นะเอ้ย เออ นะครับ อ่ะ ร้อยหกสิบเจ็ดท่านก็ร้อยหกสิบเจ็ดท่านครับ ไม่เป็นไร นะครับ ยังอยู่กันไหม ถ้าอยู่ฝากพิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะครับ ถ้ายังอยู่ฝากพิมพ์หนึ่งมาหน่อยนะ เออ คุณต้องยอมใจกับความบ้าของผม วันนี้ผมผมบ้าแล้ว ไหนๆก็วันหยุดแล้ว จะปีใหม่แล้ว นะครับ เออ นะ ระบบล่มใช่ไหม ถ้าระบบถ้าใช้จากโค้ดล่มใช่ไหม เออ กูไลฟ์โทรศัพท์นี่แหละ คราวนี้มันจะตัดกูอีกไหม นะครับ รอดูขอบคุณทุกหนึ่งครับ นะครับ เออ <laughs> อ่า เรื่องคาร์ลอสบาเลบ้า นะครับ เรื่องคาร์ลอสบาเลบ้าเนี่ย เอาจริง ผมเข้าใจว่าแฟนช่องไม่อยากได้กัน ในมุมการทำคอนเทนต์มันทำยากนะเว้ย ผมพูดตรงๆ นะครับ มันยากนะ คือทำ คือเราต้องเสนอข่าว ซึ่งเป็นข่าวที่แฟนบอลไม่อยากได้ยินเนี่ย มันยากนะเว้ย เพราะว่าผมก็เข้าใจว่าหลายท่านนะอยากได้ อันเดอร์สัน วอลตัน ถ้าเป็นตัวซื้อแก้ขัดก็รูเบนเนเวสถูกปะ เพราะว่าหลายคนก็ชอบรูเบนเนเวสอยู่แล้ว นะครับ แต่เรื่องของ คาร์ลอส บาเลบ้าเนี่ย อยากให้เข้าใจว่าว่า คือ ถ้าไปดูร่างเทพของบาเลบ้า เนื้อตัวของบาเลบ้า ตอน ตอนน้องมันเล่นได้อะ มันก็มีของอยู่ในระดับหนึ่ง อันนี้ผมตัดเรื่องไอ้เด็กคนนี้อยู่แอฟริกา เดี๋ยวแอฟริกาคัพออฟเนชั่นต้องเสียอะไรเงี้ย ตัดไปก่อนนะ เพราะว่า ตอน แอฟริกา Cup of Nations เนี่ย มันก็ไม่กี่เดือน หรือบางทีเป็นแค่เดือนเดียวนะครับ จริงๆ มันอย่างที่คุณเกมเมอร์ คิว เอฟ ห้า แอล พี บอกอะ คือหลังบ้านเขาจะเอาอะ พวกเราแฟนบอลก็บ่นที่บ้านเรา แต่มันก็ไปห้ามเขาไม่ได้เหมือนตอนที่เราจะเซ็นเมสันเมาส์อะครับ ตอนนั้นเราก็อยากได้ไรซ์อยากได้กลางเชิงรับ สุดท้ายเขาก็เอาเมาส์มา เราก็ทำอะไรไม่ได้นะแต่มันก็มีมุมที่ว่า คือขอให้บาเลบ้ามันร่างเทพ ร่างตอนมันเล่นกับไบรตันฤดูกาลที่แล้วอะ เออ นะครับ แล้วก็ตอนแอฟคอนอย่างที่คุณสรายุทธบอกอะ บาเลบ้าก็พลิกบอลได้ เป็นพลังงานตัดเกมได้ พาบอลขึ้นหน้าเติมมายิงได้ มันตัวพลังงานนะครับ แล้วเขาทำได้ ถูกปะ ก็อยากให้มัน อยากให้ keep ตรงจุดนี้ไว้นะอยากให้ keep ตรงจุดนี้ไว้นะ อันนี้ อันนี้คือใน ในเคสของ อ่า บาเลบ้านะครับ ส่วนเรื่องของรูเบนเนเวส ตอนนี้มันก็เป็นขั้นตอนของการเจรจา ระหว่างแมนยูไนเต็ดกับเอเย่นของเนเวสคือ Gestifute Gestifute คือ บริษัทของฮอร์เก้เมนเดส ซึ่งมีเอเย่นอยู่เยอะมากนะครับ อ้าวโทษมีนักเตะเยอะมากดึกแล้วกู มีนักเตะอยู่เยอะมากนะครับ แต่มีการคุยจริง มันก็ต้องคาดหวังหรือหวังว่ามันอาจจะมีอะไรในกอไผ่ก็ได้นะอันนี้คือสิ่งที่แอบหวังคุยกับแฟนช่อง ผ่านโทรศัพท์ครับ เพราะว่าไลฟ์ผ่านระบบมันตัดผมสองรอบแล้วนะครับ ก็เลยต้องไลฟ์ผ่านโทรศัพท์ดู เพราะว่าคือไลฟ์ไม่นานหรอกครับ แต่แค่จะพยายามพูดในสิ่งที่ค้างไว้ให้จบนะครับ เพราะว่ามีเรื่องสำคัญที่ผมอยากจะพูดด้วยนะ แต่ว่าคือจริงๆถ้ามันเป็นไลฟ์เดียวอ่ะคนจะคนจะเข้าใจมากกว่าใช่ป่ะเออแต่ว่ามันก็นั่นแหละครับ มันหลุดมันหลุดไปละหลุดไปสองรอบ นั่นคือเรื่องของเนเวส ถ้าถามผมผมก็ยังรู้สึกว่าเนเวสจำเป็นเหมือนเดิม เนเวสยังคงมีความสำคัญที่ต้องดึงมาให้ได้เหมือนเดิม ผมยังยืนยันว่าในความเห็นส่วนตัวผม ตลาดรอบนี้ยังไงก็ต้องมีกองกลางเข้ามาก่อนนะครับ อย่างน้อยหนึ่งคน คุณไม่สามารถใช้กาเซเมนู อูกาเต้บรูโน่สภาพแบบนี้ แล้วคุณจะคาดหวัง top four top five มันไม่ได้มันยากเกินไป และถ้าสมมติทีมงานสโมสรหวังจะไป ยู ซี แอล กับ กับที่มีแค่นี้ ผมว่าคุณไม่ได้มองตามหลักความจริง ผมว่าคุณเพ้อฝัน ผมว่าคุณอาจจะ คือคุณอาจจะทำได้ก็ได้ครับ แต่ณตอนนี้ผมคิดว่าคุณโลกสวยเกินไป ถ้าคุณคิดแบบนั้น นะครับ สภาพของกาเซคนเดียวในวัยใกล้ สามสิบสี่ ที่ต้องทำทุกอย่างในการตัดเกมตรงกลาง บรูโน่ ที่เริ่มจะเจ็บเป็นแล้วนะครับ บรูโน่ไม่ใช่ร่างเหล็กเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นะครับ แล้วก็ เมนู ซึ่งยังหาจุดลงตัวไม่ได้ว่าจะเล่นตรงไหน อูกาเต้โอเคเกมที่แล้วเล่นดีครับ ไม่เถียง เล่นดีครับ แต่ว่า เขาจะไว้เนื้อเชื่อใจได้กี่เกม เล่นดีกันกี่เกม ถูกไหม อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องเติม คาร์ลอส บาเลอ่ะโทษ รูเบน เนเวส ลงไปในระบบนะครับ ส่วน คาร์ลอส บาเลบ้า ถ้าเขาจะซื้อจริงตลาดหน้าร้อนก็ต้องยอม ก็ต้องยอม มันอาจจะไม่ใช่ ตัวที่เราถูกใจนะครับ ในทุกตลาดมันจะมีตัวที่แบบมึงเอามาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะบางทีเราไปห้ามสโมสรไม่ได้ ก็อยากให้เข้าใจความยาก มันอยู่ที่คนนำเสนอคอนเทนต์อย่างผมนี่แหละ นี่พูดกับแฟนช่องตรงๆ เพราะว่าเวลามีข่าวมา พอมันตัวที่แฟนบอลไม่อยากได้ ผมก็ต้องรายงาน ทั้งที่ผมก็รู้ว่าพอไม่อยากได้ปุ๊บอะ มันก็จะไม่เกิด react กับแฟนบอล คือคนทำช่องรู้ดีครับ คนทำคอนเทนต์รู้ดี นะครับ แต่บางทีมันก็ต้องทำ มันก็ต้องทำความเข้าใจว่า ก็เขาจะเอาจริงๆอ่ะ มันเป็นแบบนี้ นะครับ ฉะนั้นผมยังเชียร์ให้ดึงรูเบน เนเวสอยู่นะ มันตอบโจทย์ที่สุด ผมเข้าใจดีว่า ถ้าระยะยาวที่จะยืนแน่ๆเนี่ย ยังไงก็ต้องแอนเดอร์สัน วอลตัน หรือถ้าสมมติบาเลบ้ากลับมาเทพกับไบรตันแล้ว พวกเราแฟนช่องชอบกันมากขึ้น หรือกลับมา ให้ใจเขาอีกรอบนึง ก็อาจจะ ก็อาจจะเรียกคะแนนจากแฟนๆกลับคืนมาก็ได้นะครับ แต่ว่า ถ้าตามข่าวอะคือตอนนี้ แฟนบอลก็ยังคง ตั้งคำถาม แต่สโมสรก็ยังคงจะมองบาเลบ้าเหมือนเดิม มันก็ต้องเป็นด้วยประกาศราชนี นะครับ อ่ะนั่นคือเรื่องของบาเลบ้าเนเวสคุยจบแล้ว เรื่อง นิวคาสเซิลหลังเกมจริงผมพูดไว้ในไลฟ์แต่ทีนี้ไลฟ์มันหลุดก็จริงนะครับ แต่ว่ามันก็มันก็ยังทิ้งไว้ในระบบอยู่คุณก็ไปตามดูกันได้ อ่าสี่ร้อยท่านอยู่ใช่ไหมครับ ถ้าอยู่ฝากพิมพ์อะไรก็ได้พิมพ์พิมพ์สองมาหน่อยนะครับ พิมพ์เลขสองแล้วกัน เพราะว่าจริงๆ อ่าอันนี้มันคือตัวซ่อม ซึ่งผมจะทิ้งไว้แหละนะครับ แต่ว่า คงจะไม่ได้ไลฟ์ตรงนี้นาน นะครับ ก็เอาที่อยู่เอาที่อยู่กันแล้วกันเนาะ คือ ผมจะต้องเล่าแบบนี้นะครับ ด้วยความสัตย์จริงตรงไปตรงมา เพราะว่าเราก็เหมือนเป็นเพื่อนกันเนาะ คลิป Football Bloody Hell หลังเกมเจอนิวคาสเซิลนะครับ ผมให้ข้อมูลไม่ครอบคลุมและคลาดเคลื่อน ผมพูดว่า พอเปลี่ยนกาเซออกแล้วเราใช้หลังสาม นะครับ ซึ่งที่ผมพูดเนี่ย มันถูกส่วนหนึ่ง คือเราใช้หลังสามจริงๆเป็น part แต่มันเป็นหลังสามช่วงท้ายเกมตอนทีมกำลังอุด แต่ พอกาเซออกเรายังคง shape ของหลังสี่ไว้จนกระทั่งสิบนาทีสุดท้าย ฉะนั้น เอาเท่าที่ผมดูนะ แล้วผมดูทั้งเกมนะ มันเป็นหลังสามอยู่ช่วงหนึ่ง แต่ว่ามันไม่ใช่แผนหลัก แผนหลักมันคือหลังสี่ นะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้มันคลาดเคลื่อน สิ่งที่ผมทำก็คือ เอ่อ ก็มีแฟน แฟนช่องเขาก็พยายามแบบไปหาข้อมูลมา หรือว่ามีพี่ๆหลายท่านเขาก็ เอ่อ ลงเป็นข้อมูลนะครับ ซึ่งก็ เออ เราก็ได้ไปทบทวน แล้วก็ เราก็ ก็ไปดู นะครับ ก็เอ่ยชื่อได้นะ เพราะว่า พี่เป็นพี่ที่เราเคารพอยู่แล้วนะครับ ก็เพจพี่โบ๊ทกับเพจพี่เม้ง นะครับ เราก็มา เราก็มาทวนดูแล้วก็เออเว้ย เออ นะครับ เราก็เลยมาได้มาทำข้อมูลรอบ ก็ ก็เป็นอย่างที่พี่ๆทั้งสองเขาบอกว่า เออ หลักๆมันคือหลังสี่ แต่ว่า เราก็ สิ่งที่เราทำก็คือเราไป ทำกันบ้านอีกรอบหนึ่ง ลองดูเกมอีกรอบหนึ่ง เราทำคลิปในช่วง เช้าวันอาทิตย์อีกรอบหนึ่ง เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ เก็บตก ในสิ่งที่เรา คลาดเคลื่อนไป ทำโพสต์ในเพจลงอีกทีหนึ่ง นะครับ พี่โบ๊ทโยอันครับ ผู้บรรยาย โมโนแม็กซ์นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคอลัมนิสต์แฟนยูไนเต็ดมากความสามารถ นะครับ ฝีมือนะครับ แล้วก็เป็นสายวิเคราะห์ เป็น คอลัมนิสต์คุณภาพนะ ไม่ใช่โบ๊ทเชลซี ปีเตอร์โบ๊ทก็ก็ปีเตอร์โบ๊ทครับ <laughs> ปีเตอร์โบ๊ทก็น้องผมนะครับ ทีเนี้ยผมก็จะเล่าให้ฟังว่า วัน ศุกร์ คือแม่ง มาราธอนจัดทุกคน วันศุกร์อ่ะผม ไปที่ขอบสนามถึงขอบสนามสิบโมงใช่ปะ สิบโมง สิบเอ็ดโมงโทษทีสิบเอ็ดโมงกว่าๆลุยงานที่ขอบสนามแบบ ทั้งวันมีพักมีนอนบ้างมีอะไรบ้างนะครับเรามีอัดรายการมีไลฟ์ช่วงค่ำ นะครับ เสร็จปุ๊บก็รันงานยาวไป นะครับ กว่าจะเสร็จคือช่วงประมาณ ตีสามแล้วก็มาดูบอลต่อเลย ก็คือผมไม่ได้นอนเลยตั้งแต่ช่วงเช้ามา บอลจบตีห้า ซึ่งผมก็ดูอยู่นะครับ ตอนนั้นคิดแล้วว่า เชี่ย อยากอัดคลิปหลังเกมเลย เพราะว่าคือก็กลัวทุกท่านรอ และบางทีก็มีบางท่านที่ไม่ได้ดูช่วงตีสาม ก็จะรอคลิปช่วงเช้า แต่ผมไม่ไหวจริงๆทุกท่าน ผมก็เลยแบบตั้งเวลานอนไปสักประมาณสอง สาม สองชั่วโมง หนึ่งชั่วโมงครึ่ง เสร็จปุ๊บผมเลยตื่นมา ยอมรับว่าเราไม่ได้จ้องเกมแบบละเอียดขนาดนั้นนะครับ แล้วทีนี้ด้วยความที่เวลาผมดูเกมอะ เวลาผมดูเกมผมจะ บางทีมันก็มีอารมณ์ในการเชียร์ด้วย แต่ถ้าเราแกะ full match หลังเกมอะ มันจะมีความตั้งใจและความละเอียดในการดูเกมมากกว่านะครับ ผมยอมรับเลยว่าคลิป Bloody Hell อะ คือผมแม่งสลึมสลือจัดนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเราพูดไปตามฟีลอะนะ แล้วแม่งดันเป็นเกมที่อโมริมเขาเปลี่ยนหลายแผนนะครับ ข้อมูลมันก็เลยผิดพลาดไปนะครับ ก็เลยผิดพลาดไป ผมก็เห็นก็เข้าใจ ก็อาจจะมีบางท่านมองว่าเออแนทแม่งมองแท็กติกไม่เป็น วิเคราะห์แท็กติกไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมก็โดนวิพากษ์วิจารณ์แล้ว ไม่รู้เรื่องบอลนะครับ ตื้นเขินเรื่องบอล หน้าอย่างมึงทำข่าวอย่างเดียวก็พอแล้ว ซึ่งเอาจริงๆคำพูดเหล่านี้มันก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันก็ท้าทายตัวเองนะ แต่คุณเชื่อไหมว่าบางทีเวลาผมทำวิเคราะห์เกมทั้งแมตช์ เวลาผมทำวิเคราะห์เชิงลึกนะครับ หรือว่าเวลาทำวิเคราะห์คู่อื่นๆลงขอบสนาม เพราะว่าผมทำสคริปต์เอง เราก็แสดงให้เห็นว่า เออ คือกูก็ทำได้นะครับ แต่แค่บางทีเราอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสกับเกมเต็มที่ หรือว่าไม่ได้มีสติพอที่จะโฟกัสกับเกมเต็มที่นะครับ ฉะนั้นก็ขออภัยจริงๆนะครับ อันนี้คือขออภัยเผื่อสหายย้อนหลังที่เข้ามาชม แต่ทีนี้คนที่ติงผมวิพากษ์วิจารณ์ผมอ่ะ เขาคงไม่ได้มาดูคลิปนี้หรอก เพราะว่าก็อาจจะเห็นผมแค่จุดที่ผมพลาดไปแล้วนะครับ แต่เพียงแต่ว่าก็เรายอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นตรงไปตรงมานะ พลาดก็คือพลาด แต่พลาดแล้วเรายอมรับกับแฟนช่อง เราทำคลิปอธิบายละเอียดขึ้น เช้าวันอาทิตย์ เราทำโพสต์ลงบ่ายวันอาทิตย์ ผมเข้าใจว่าคนดูไม่เยอะหรอก คนอ่านไม่เยอะหรอก เพราะว่าคนเขาจะ react ช่วงวันเสาร์คือช่วงหลังเกมไปแล้ว เออ นะครับ แต่ว่า เอ่อ เราก็เต็มที่แล้วแหละ แล้วก็มีข้อผิดพลาด ก็ต้องขออภัย เพราะว่าสติผมอะ คืนวัน คืนวันศุกร์อะ คือแม่งไม่ไหวจริงๆทุกท่านนะครับ แล้วผมก็ต้องเล่าย้ำนะ บอลเสร็จตีห้า ผมนอนประมาณชั่วโมงกว่า จากวันศุกร์ที่ผมไม่ได้นอนเลยนะ แล้วผมอัดคลิปช่วงเช้า ฉะนั้นผมขอโทษจริงๆ ขออภัยที่ เอ่อ เรื่องข้อมูลเรื่องแผนการเล่นมันผิดพลาดนะครับ ก็ต่อไปก็จะพยายามทำให้ละเอียดขึ้น ผมก็เข้าใจแหละว่าในเรื่องของความน่าเชื่อถือเรื่อง เรื่อง เอ่อ การวิเคราะห์แท็กติกอะไรต่างๆเนี่ย เอิ่ม คือ คือทุกคนไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ เอิ่ม ศรัทธาในตัวเราเต็มที่อ่ะ เออ นะครับ แต่ว่าเราก็จะพยายาม แต่สิ่งที่ผมจะบอกทิ้งท้ายคือ ผมไม่ได้ position ตัวเองว่าผมเป็นคนที่เก่งทุกอย่าง เราเป็น เราเป็นตั้งแต่ทำช่องแรกๆแล้วครับ สิ่งที่เราเป็นคือเราตั้งใจหาข้อมูลมาให้แฟนช่อง เราตั้งใจทำ community นี้มาให้แฟนช่อง แล้วโอเคมันอาจจะมีช่วงที่ผมอวยโอเล่ save โอเล่อะไรต่างๆ มันก็เป็น part ที่ผมผูกพันกับโอเล่จริงๆ แล้วก็ยอมรับว่าเออตอนนั้นมัน bias เราพูดด้วยความรู้สึกว่าเรา เราไม่มีอีโก้อะไร ผิดก็คือผิด หรือว่าช่วงที่เราเป็น เป็นร่างที่ไม่ได้ดีพอเราก็พูด แต่ณตอนนี้เราก็โฟกัส แล้วก็ position เรา เรา เราอยู่ตรงนี้ว่า เฮ้ย เราทำ community เราเปิดรับความเห็นทุกคน พลาดก็คือพลาด แต่เรายังตั้งใจแล้วก็นำเสนอสิ่งที่ดีที่สุดให้กับแฟนช่องต่อไปครับ ฉะนั้นขออภัยสำหรับความผิดพลาดในคลิปเช้าวันเสาร์ คลิปหลังเกมนิวคาสเซิล ต่อไปก็จะพยายามปรับวิธีใหม่ ก็อาจจะพยายามเจาะอะไรที่ละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็จะพยายามดูข้อมูลไม่ให้มันผิดพลาดหรือผิดพลาดน้อยที่สุดนะครับ ก็เราก็เต็มที่แล้ว คือบางทีมันแก้ไม่ได้ <laughs> มันแก้สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่ได้ แต่เราก็ทำวันนี้ให้ดีที่สุด นี่คือสิ่งที่ผมทำ ก็คือวัน เอ่อ วันอาทิตย์เราก็มาแก้ข้อมูล ดูเกมทั้งเกมเลย เจาะให้ละเอียดขึ้น แล้วก็มาทำคลิป ทำโพสต์ มันอาจจะแก้สิ่งที่มันพลาดไปแล้วไม่ได้นะครับ อืม ก็มีบางคอมเมนต์แหละ ผมก็เห็นอยู่มาบอกว่าประมาณว่าอะไรนะ เอ่อ เหมือนกับแบบพูดโน่นพูดนี่ พูดไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทำมาทำคลิปแก้นะครับ อ่า คือประมาณว่าถ้าไม่รู้เรื่องก็อย่าพูดดีกว่า มานั่งทำคลิปแก้ทีหลังอย่างงู้นอย่างนี้ อ้างโน่นอ้างนี้ไม่ใช่ผมไม่ได้อ้างนะครับ ประเด็นมันคือแค่ว่าเราก็คือมันพลาดไปแล้วอะ แล้วเราก็ยอมรับว่าเราพลาด เราก็แก้เท่านั้นเองนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ฟังถึงตรงนี้ แล้วก็นี่แหละคือสิ่งที่ผมอยากจะพูดช่วงท้ายนะครับ แต่ไลฟ์หลักแม่งเด้งไปซะก่อน นี่ไง สุดท้ายพอผมไลฟ์โทรศัพท์แม่งไม่เด้งแล้ว ทีนี้มันก็ต้องมาดูว่าวันต่อไปอ่ะนะครับ พอผมใช้ระบบหลักเป็น เป็น host เป็น เอ่อ ระบบ hosting อ่ะ คือใช้คอมไลฟ์ ใช้ระบบไลฟ์อ่ะ มันจะเด้งไหมนะครับ ก็ ก็ต้อง รอดูอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับขอบคุณทุกท่านที่ support กันมาตลอดตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ที่ผ่านมาที่มีอะไรผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยในการนำเสนอนะครับเราเราก็จะ พยายามปรับให้ดีขึ้นแหละ นะชีวิตผมก็พลาดมาเยอะครับพลาดมาหลายอย่าง แต่ก็ นั่นแหละครับ ขอบคุณที่ รับคำขอโทษจากผม นะแล้วก็รับฟังมาถึงตรงนี้นะ จะพยายามเป็นคนที่ ไขว่คว้า ค้นหานะเรื่องแท็กติกฟุตบอลต่อไปเพราะว่าโอเคหลายท่านก็คงจะแบบ คือผูกพันกันแล้วก็ติดตามเรื่องข่าวสารของดูบอลกับแนทมาตั้งแต่ ตอนโรมาโน่หรือว่าตอนก่อนหน้านี้แล้วนะครับหลักๆมันก็เป็นเรื่องข่าวที่หลายท่านตามช่วงนี้ก็ขอบคุณมากแต่เรื่องแท็กติกบางท่านก็บอกว่าคือแนทมันไม่ได้เก่งเรื่องวิเคราะห์เกมอะไรต่างๆเราเข้าใจเราน้อมรับ แต่ว่าบางทีพอมันนอกเหนือจากข่าวหรือข่าวเราก็ต้องทำเรื่องนี้มาเสิร์ฟแฟนช่องมากผมก็พยายามทำเต็มที่ในในขอบเขตในหมวดหมู่ที่ ผมทำได้ นะครับ ประมาณนี้กันแล้วกันนะครับทุกท่านครับโอเคนะครับแล้วก็ประมาณนี้แหละ นะเพราะว่าใช้โทรศัพท์ไลฟ์ด้วย ระบบมันก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยดันมาก นะครับแต่ก็ฝากไว้ตรงนี้แล้วกันขอบคุณทุกท่านที่ติดตามขอบคุณทุกท่านที่ให้กำลังใจขอบคุณที่เอาเป็นว่าไม่ต้องให้กำลังใจผมหรือว่าปลอบทุกคนก็ได้ครับแค่รับคำขอโทษไว้ก็พอแล้ว นะ นะขอบคุณที่ ที่ support นะครับ คนที่พลาดบ้างคนนี้แต่ก็จะทำวันต่อไปให้ดีที่สุดต่อไป ไปนอนครับทุกท่านครับ เที่ยงคืนครึ่งแล้วนะครับวันนี้ก็เข้าวันที่สามสิบ ธันวาแล้วอีกสองวันก็ปีใหม่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมรอดูซิว่าระบบมันจะใช้ได้ไหมนะครับ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากนะขอบคุณมากนะครับที่ตามมาดูเนี่ยขึ้นมานี่ไลฟ์ที่สามไลฟ์สุดท้ายแล้วนะครับแล้วก็คงไม่กินเวลานาน อุตส่าห์ดื้อกับระบบไลฟ์ผ่านโทรศัพท์แล้ว นะขอบคุณทุกคนที่มาติดตามฟังกันขอบคุณมากนะครับแล้วเจอกันใหม่ ได้พูดในสิ่งที่อยากพูดครบหมดแล้วนะครับขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับซูซูกิหนึ่ง สองคือไข่กรูมิ่งแล้วก็ผลิตภัณฑ์เมล็ดฟักทอง ตรามือนะครับเมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ประมาณนี้ครับทุกคนครับแล้วเจอกันใหม่นะครับพรุ่งนี้เจอกับคลิปเจอกับคอนเทนต์ทุกอย่างของดูบอลกับแนทเหมือนเดิมลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ